ซึ่งจากกรณีนี้ค่ะญาตินายทหารทั้งห้านายยังคงรอการค้นหาเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเครื่องอย่างมีความหวังด้านแม่ทัพภาคที่สามจะลงพื้นที่ติดตามภารกิจค้นหาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ญาตินายทหารทั้งห้านายยังเฝ้ารอผลภารกิจค้นหาเฮลิคอปเตอร์ขณะที่นายทหารที่มีพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่เป็นหัวหน้าทีมกลับจากภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนและขาดการติดต่อตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยญาติทั้งหมดอยู่ที่อาคารกองพลทหารราบที่สี่มีครอบครัวและญาติของนักบินและช่างเครื่องทั้งสี่นายที่มานั่งเฝ้ารอติดตามสถานการณ์การค้นหาตั้งแต่วานนี้พร้อมจัดที่พักอาหารและยานพาหนะ ด้านนางจุรีพรดินบรรเจิดกุลประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามและคณะเดินทางไปพบครอบครัวและญาติของกำลังพลที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่สี่พร้อมให้กำลังใจทั้งหมดยังมีความหวังว่าผู้ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดจะปลอดภัย พลโทสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สามเปิดเผยว่าวันนี้ส่งชุดค้นหาทั้งสิ้นสามสิบชุดและเตรียมกำลังสนับสนุนไว้อีกเจ็ดสิบชุดเน้นพื้นที่สิบหกตารางกิโลเมตรกระจายกำลังเดินเท้าจากสามจุดคือสถานีเรดาร์ดอยอินทนนท์บ้านแม่มะหล่อบ้านตีนผาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ส่วนการค้นหาทางอากาศนั้นยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากสภาพอากาศปิดและในวันพรุ่งนี้แม่ทัพภาคที่สามจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามภารกิจค้นหาด้วยตนเองค่ะ